ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดทุกนาที
โถนะผ่อน ไม่น่าเลย ทำไมพักนี้มีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะคะ ระดาเป็นห่วงคนที่บ้านจังเลย โดยเฉพาะลุลี
อย่างน้อยก็ยังมีคุณวุฒินะครับ คุณวุฒิคงไม่ปล่อยให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีกับลุลีแน่ๆ
คนที่เขาจะดูแลตอนเนี้ย คงไม่ใช่ลุลีแล้วล่ะค่ะ ระดาเห็นมากับตา เขาพาลำดวนไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่เขาด้วยกัน แล้วก็ดูจะใส่ใจกันมากกว่าที่พี่วุฒิใส่ใจลุลีซะอีก
ระดาครับ อย่างน้อยระดาก็ยังโชคดีนะครับที่ได้เห็นความจริง แต่ลุลีนี่สิครับ ยังไงก็ยังไม่ยอมรับความจริง หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นคุณวุฒิอยู่ตลอดเวลา
ลุลีน่าสงสารนะคะ เกิดมาไม่เคยสมหวังอะไรกับเขาสักอย่าง และถ้าอยากช่วยลุลีนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง
ระดาทำเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องปล่อย ให้ลุลีเขาลืมคุณวุฒิได้เอง
ไม่หรอกค่ะ ระดารู้จักลุลีดี ลุลีไม่มีทางลืมพี่วุฒิได้หรอกค่ะ
จะไม่มีทางเลยเหรอครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยลำดวน แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออเรื่องมันยาวนะพี่หวัดเดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟัง
คุณวัด
ครับ
นี่มาหาผมถึงบ้านนี่ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า
ด่วนสิครับ ก็คุณวุฒินะฮะไม่เข้าออฟฟิศมาเป็นอาทิตย์แล้วมีแฟ้มปึกใหญ่รอให้คุณวุฒิเซ็นอนุมัติอยู่ครับนี่ครับปึกเบอร์เริ่มเลยครับ ลำดวน ฉันขอคุยกับแกยาวเลย
วุฒิ นี่แกตามหารัตดาจนจนแกไม่ไปทำงานเลยเหรอ
ครับพ่อ
วุฒิ พ่อรู้นะ แกเสียใจจากการหายตัวไปของรัตดามาก แต่แกก็ไม่ควรเสียใจจนกระทั่งแกไม่เป็นผู้เป็นคนแบบนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่ารัตดาตายหรือไม่ตาย แต่แกนะยังไม่ตายแกยังมีอนาคตนะวุฒิ
ระดายังไม่ตายนะพ่อ ระดาไม่ได้ตายซะหน่อยอ่ะ
เอาละ ถึงรัตดายังไม่ตาย แต่แกก็ไม่ควรทำตัวแบบนี้ไง
ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมระดาต้องทิ้งผม ทิ้งคุณอาหมอที่กำลังป่วยหนักช่วยตัวเองก็ไม่ได้
เพราะว่านะ แกตัดใจจากหนูระดาสักที
ผมรักระดามากครับพ่อ ต่อให้นานแค่ไหน ผมก็ยังรักระดาอยู่ แล้วก็จะรักตลอดไป
นี่วุฒิ วุฒิ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรัก ที่แกมีต่อหนูรัตดาเลยนะ แกรักได้ แต่แกต้องรับผิดชอบ กลับมาเป็นวุฒิคนเดิมเถอะลูก ถ้ารัตดายังไม่ตาย และแกหาเขาเจอ เขาจะได้ไม่ผิดหวังไง
ครับพ่อ
คุณลุลีเนี่ยนะจะทำร้ายแก แกไปยั่วอะไรเขาเปล่า
ฉันจะยั่วคุณยุรีทำไมพี่ฉันไปยั่วคุณวุฒิไม่ดีกว่าเหรอ
นั่นแหละเหมือนกันแกยั่วคุณวุฒินะก็เหมือนยั่วคุณลุลีอย่านึกนะว่าฉันไม่รู้นิสัยแก
ที่จริงฉันไม่เคยยั่วคุณวุฒินะพี่ สำหรับฉันในสายตาคุณวุฒิฉันคือคนที่เรียบร้อยเหมือนกันกับผ้าพับไว้ฉันก็แค่ดูแลคุณวุฒิเป็นพิเศษก็เท่านั้นเอง
หืมดูแลเป็นพิเศษ ฉันรู้จุดประสงค์ของแกนะ ตกลงแกอยู่บ้านนี้ในฐานะอะไร
ก็ในฐานะ ว่าที่ลูกสะใภ้ยังไงล่ะพี่
นั่นไง แกนี่ชอบเล่นของสูงตลอดเลยนะฉันละโคตรรักกุ้มกับแกเหลือเกิน
พี่ทำไมพี่ดูถูกน้องตัวเองแบบนี้ล่ะฉันทั้งสาวทั้งสวยแถมยังมีการศึกษาแล้วก็ดูแลคนป่วยได้คุณวุฒิก็ต้องมองฉันบ้างแหละ
อ้าวแล้วถ้าคุณระดาเขากลับมาล่ะ
ถึงคุณระดาจะกลับมาก็ไม่มีทางได้คุณวุฒิกลับไปหรอก
เฮ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ย
เออน่าฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกฉันก็แค่ทำไปแล้วเท่านั้นเองพี่อย่ายุ่งเรื่องนี้ก็แล้วกัน
คุณวัด
ครับ
นี่เอกสารผมเซ็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเข้าออฟฟิศเลย
จริงเลยครับดีครับดีครับเดี๋ยวผมจะนัดประชุมเลยนะฮะเพราะว่ามีโครงการให้คุณวุฒิเนี่ยรอเซ็นอีกเพียบเลยครับลำดวนกลับบ้านพี่นะ
อย่าเลยจ้ะพี่หวัด ฉันอยู่ที่นี่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เออพอดี ฉันอยากอยู่ช่วยคุณวุฒิตามหาคุณระดาจ้ะพี่
นี่ลำดวนไม่เป็นไรหรอกนะ ผมเนี่ยตามหาไปเรื่อยไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณวุฒิ ลำดวนกลับไปอยู่บ้านพี่หวัดก็ว่างๆไม่มีอะไรทำ ลำดวนขออยู่ที่นี่อาจจะช่วยงานเล็กงานน้อยได้แล้วก็ช่วยดูแลคุณท่านกับคุณหญิงท่านด้วยค่ะ
กลับบ้านด้วยกันอ่ะดีแล้วแกได้ดูแลบ้านด้วยเดี๋ยวพี่เลี้ยงแกเอง
เออ ไม่เป็นไรจ้ะพี่หวัดฉันกลับไปอยู่บ้านพี่หวัดเดี๋ยวฉันก็เหงา เออเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูคุณท่านก่อนนะจ๊ะไม่รู้ว่าทานยาหรือยัง ไปก่อนนะจ๊ะพี่
ลำดวน
นี่คุณหวาน ช่างเขาเถอะ ถ้าเกิดคุณไว้ใจผม ผมจะดูแลลำดวนเอง
ก็ได้ครับ
พี่ผ่อนนะพี่ผ่อน จู่ๆก็มาตายไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คนอย่างพี่ไม่น่าฆ่าตัวตายเลย ว้าย
จะตกใจทำไมฉันไม่ใช่ผีซะหน่อย
คือว่า ออมเพิ่งไปดูศพพี่ผ่อนมานะคะภาพมันเลยยังติดตาอยู่เลยค่ะ
แล้วรู้หรือเปล่าเขาสรุปว่ายังไงใครเป็นคนฆ่า แกรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนฆ่า ใครเป็นคนฆ่าแกพูดมาสิ
เขายังชันสูตรอยู่เลยค่ะคุณลุลี แต่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นถูกลวงไปฆ่านะคะ เพราะว่าต้องไม่รู้ความลับของพวกสิบแปดมงกุฎแน่ๆคนอย่างพี่ผ่อนเนี่ยนะคะไม่มีทางฆ่าตัวตายหรอกค่ะคุณลุลี ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎนี่นะคะมันใจคอโหดเหี้ยมใจดำอำมหิต พี่ผ่อนนะพี่ผ่อน สงสารก็แต่พ่อแม่ของแกนี่แหละค่ะมีแกเป็นลูกชายคนเดียวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านนะคะ ขาดแกไปสักคน ใครจะดูแลแก เจ้าประคุณ ถ้าพี่ผ่อนถูกฆ่าตายนะคะ ขอให้ตำรวจเนี่ยมันจับไอ้ฆาตกรให้ได้ไวๆเลยค่ะ แต่ถ้าจับไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็ขอให้ผีพี่ผ่อนเนี่ย ตามไปฆ่าหักคอมันเอาให้ตายตามพี่ผ่อนไปเลย
เขาอะไรก็ถูก
แล้วนี่ใครป้อนข้าวคุณพ่ออยู่
เขาด
เอี่อ
เขามีสิทธิ์
คุณผู้หญิงที่มาเยี่ยมบ่อยๆอะค่ะ
ผู้หญิง
ฉันอะไรก็ผิด
ชื่ออะไร
ฉันไกล จากสายตา ฉันมันเป็นคนอื่นที่